ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 27 ธันวาคม 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มีให้กัน 4 คู่นะครับเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 คู่ แล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ2คู่นะครับ2คู่วันนี้สำคัญมากๆนะครับในทางด้านของการลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับแล้วก็ เกือบลุ้นแชมป์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีทางด้านของแชมเปี้ยนชิพครับอย่างที่ได้เรียนไปครับลุ้นแชมป์นะครับลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติของแชมเปี้ยนชิพมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับสำคัญกันทั้งหมด 4 คู่เลยนะครับวันนี้ครับประกอบไปด้วยทางด้านของคู่แรกครับเป็นทางด้านของเชลซีเจอกับบอร์นมัธนะครับคู่ที่ 2 เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับที่อยู่อันดับ 19 นะครับก็หลังชนฝาครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์วันนี้เนี่ยต้องมาเยือน ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับเป็นงานยากทีเดียวนะครับทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ2คู่นะครับเป็นทางด้านของเรดดิ้งครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของสวอนซีนะครับทีมท้ายตารางเจอกันนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งคู่ครับทางด้านของเบิร์นลี่ครับวันนี้เจอกับทางด้านของเบอร์มิงแฮมนะครับเบิร์นลี่ถ้าเก็บชัยชนะได้จะยืดคะแนนออกไปแล้วก็ลุ้นเข้า ทางด้านของเลื่อนชั้นอัตโนมัติด้วยนะครับจากแชมเปี้ยนชิพไปพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าครับน่าลุ้นทีเดียวครับสำหรับคู่สุดท้ายครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบอร์นมัธเที่ยงคืนครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อุณหภูมิ 9 องศาเมฆครึ้มแล้วก็มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเชลซีชนะที่ 3-0 สถิติที่พบกันมา 6 ครั้งหลังนะครับเป็นทางด้านของเชลซีชนะได้ 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งบอร์นมัธชนะได้ 2 ครั้งเลยนะครับแล้วก็นัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของบอร์นมัธนะครับใน ทางด้านของกระชับมิตรนะครับ เชลซีชนะไป 2-1 ครับที่เหลือเนี่ยในพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของการเสมอกันในบ้านของบอร์นมัธครับ 2-2 นะครับในปี 2020 2019 บ้านเชลซีแต่บอร์นมัธบุกมาเยือนแล้วก็ชนะได้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นบอร์นมัธนะครับเจ้าบ้านเนี่ยชนะได้ 4-0 เลยนะครับในปี 2019 วันนี้เตะในบ้านของเชลซีนะครับก็เป็นเชลซีนะครับในปี 2018 ชนะได้ทั้ง 2 นัดทั้งลีกครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับการเดินทางวันนี้จากบอร์นมัธมาที่ลอนดอน 142 กิโลเมตรครับตารางคะแนนครับอัปเดตกันนิดนึงนะครับทางด้านของเชลซีหล่นมาอยู่อันดับที่ 9 นะครับ14 นัด 21 คะแนนประตูได้เสียไม่บวกไม่ลบนะครับทางด้านของบอร์นมัธอยู่อันดับที่ 14 15 นัด 16 คะแนนตามหลังเชลซีอยู่ 5 คะแนนนะครับคะแนนไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่แต่ประตูได้เสียบอร์นมัธลบถึง 14 ลูกนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ 6 นัดหลังที่ผ่านมาเชลซีก่อนนะครับแพ้มา 3 นัดติดแล้วนะครับพรีเมียร์ลีก 2 นัดนะครับลีกคัพ 1 นัดที่ไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มานะครับที่เหลือในพรีเมียร์ลีกครับนัดล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลไปนะครับ 1-0 นะครับนิวคาสเซิลก็ฟอร์มดีต่อเนื่องเลยนะครับทางด้านของเชลซี แพ้มา 3 นัดนัดนี้ก็ต้องเอาละครับต้องชนะเท่านั้นแหละครับเรียกขวัญและกำลังใจลูกทีมเข้ามาครับก็ต้องมาดูกันครับว่าวันนี้ใครจะลงสนามได้บ้างทางด้านของบอร์นมัธครับผลงานล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมาเช่นเดียวกับทางด้านของเชลซีนะครับที่เหลือในบ้านเนี่ยชนะเอเวอร์ตันมา 2 นัดติดนะครับแพ้ 3 นัดติดแพ้ลีดแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็แพ้เวสต์แฮมทางด้านของเชลซีแพ้ 3 นัดติดแพ้กับนิวคาสเซิลแพ้แมนซิตี้แพ้อาร์เซนอลนะครับชนะเนี่ยก็ชนะในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกยังไม่ชนะใครมา 4 นัดติดแล้วนะครับก็ต้องดูกันนะว่าเชลซีนัดนี้จะสร้างผลงานได้ดีหรือไม่นะครับไปดูตัวผู้เล่นแล้วก็ราคากันต่อนะครับเชลซีครับเป็นเจ้าบ้านนะครับเปิดราคามาที่ลูกครึ่งควบ2ส่วนมากก็อยู่ที่ลูกครึ่งเลยนะครับ แพงทีเดียวนะครับสำหรับเชลซีในสถานการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ผู้เล่นนะครับก็ต้องไปดูกันทีว่าวันนี้จะจัดผู้เล่นลงสนามยังไงนะครับลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีในวันนี้ทางด้านของบอร์นมัธอยู่ที่น้ำขาวและก็น้ำ-10นะครับ1-2นะครับเชลซีอยู่ที่ 1.3 เท่า 1.25 เท่าครับเสมอกันอยู่ที่ 5.2 เท่าทางด้านของบอร์นมัธชนะขยับลงนะครับจาก 8.5 เหลือ 8.25 บางเว็บไซต์อยู่ที่ 8.9 เท่านะครับส่วนมากก็อยู่ที่ 8 เท่ากว่าๆนะครับทางด้านของบอร์นมัธขยับลงนะครับโมเมนตัมเอ็นเอียงไปทางด้านของบอลรองนิดหน่อยเท่านั้นนะครับทางด้านของสกอร์สูงต่ำจาก 3 ลูกนะครับที่เปิดมาเหลือ 2 ลูกครึ่งควบ 3 น้ำขาวนะครับ 3 ลูกถ้าทางด้านของเชลซีจะเต็มวันนี้ก็น่าจะถึงอยู่ครับลุ้นกันที่เม็ดที่ 3 กินครึ่ง กินเต็มก็ลุ้นกันที่เม็ดที่ 4 เลยล่ะครับ ทางด้านของผู้เล่นนะครับเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับเชลซีมาในรูปแบบ 3-4-3 นะครับก็ต้องมาดูกันว่าวันนี้จะจัดตัวผู้เล่นยังไงนะครับผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้เช่นเคยนะครับผ่านฟุตบอลโลกมาก็กลับมาเฝ้าเสาได้ครับ ชิลิเชสนะครับกองหลังนะครับ จากกาน่ากลับมายืนได้ชาโลบานะครับกลับมาได้ครับอับลิกัวเอต้านะครับก็กลับมาหมดแล้วนะครับทางด้านของ ฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็กองกลางครับ4ตัวนะครับใช้เป็นฟูลแบ็กนะครับลิชเจมทางด้านขวาครับทางด้านซ้ายกูกูเรย่าครับที่ฟอร์มกำลังดีอยู่นะครับเติมสุดลงสุดนะครับคู่กลางวันนี้มาใช้ทางด้านของกาเลเกอร์ยืนคู่กับจอร์จินโญ่นะครับหน้า3ตัวครับทางด้านขวาเป็นสเตอร์ลิงทางด้านซ้ายคายฮาวเวตแล้วก็หน้าเป้าเป็นโอเบมายังนะครับ ก็เกมรุกค่อนข้างจะดุดันครับทางด้านของเชลซีวันนี้ขาดทางด้านของโควาซิชแล้วก็ซีเย็กเท่านั้นนะครับที่เหลือลงสนามได้ครบนะครับแล้วก็กองเต้ยังไม่หายเจ็บดีครับอยู่ในอาการบาดเจ็บแล้วก็ เพิ่งพักฟื้นจากอาการผ่าตัดมานะครับทางด้านของบอร์นมัธครับมาในรูปแบบ 4-4-2 ครับยืน ในรูปแบบ โบราณนิดนึงนะครับ 4-4-2 นะครับ box to box 4 ตัวหลังครับคู่กลางเนี่ยเป็นทางด้านของแจ็คสตีเฟนนะครับยืนคู่กับเชเนซีนะครับด้านซ้ายเป็นเซมูล่าครับด้านขวาเป็นอดัมสมิธกลาง 4 ตัวนะครับเป็นทางด้านของไรอันคริสซี่ทางด้านขวานะครับทางด้านซ้ายเป็นแอนโทนีคู่กลางเป็นบิลลิงยืนคู่กับลูอิสคุกนะครับ คู่หน้าครับใช้โซลังเก้นะครับยืนคู่กับเคิร์ฟมัวนะครับ ที่เหลือเนี่ยทางด้านของตัวจริงอย่าง เลอมานะครับเคลลี่ ทาวเน่นะครับแล้วก็เนโต้นะครับเจ็บนะครับทางด้านของบอร์นมัธวันนี้นะครับดูจากผู้เล่นนะครับตัวต่อตัวแล้วนะครับเกมรุกทางด้านของเชลซีดีกว่านะครับทางด้านของบอร์นมัธวันนี้ก็ต้องรอดูว่าเกมรับแล้วก็เกมสวนกลับจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับถ้าเปิดช่องว่างให้เชลซีบุกได้แล้วก็ทางด้านของบอร์นมัธขึ้นนำก่อนเนี่ยราคาสูงน่าจับมานะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าวันนี้เชลซีนะครับขนเกมรุกมา3ตัวเนี่ยคายฮอลแวตโอเบมายองนะครับแล้วก็ทางด้านของสเตอร์ลิงเนี่ย จะทำเกมความเร็วเนี่ยจะได้หรือไม่นะครับ ค่อนข้างจะมีความเร็วครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ทางด้านของโอเบมายังด้วยนะครับสำหรับคู่นี้เหล่าร้อยหลามว่าลูกครึ่งสำหรับเชลซีต่อขาดชัดเจนแบบนี้นะครับก็เอ็นเอียงไปทางด้านของบอลต่อเลยครับแต่ราคามันขยับลง โมเมนตัมเนี่ยมันพลิกกลับมาที่บอร์นมัธนะครับว่าจะยิงไม่ถึง2ลูกสำหรับเชลซีแต่ เราร้อยหลามองว่าครับ น่าจะขาดนะครับสำหรับเชลซีเพราะแพ้มา3นัดติดแล้วนัดนี้ต้องยิงในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกของค่ำคืนนี้ให้ต่อที่เชลซีครับราคาลูกครึ่งครับไปต่อที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ครับเปิดโอลด์ทราฟฟอร์ดรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับทีมท้ายตารางตี 3ตรงนะครับค่อนข้างจะดึกทีเดียว สื่อต่างประเทศให้แมนยูครับชนะที่ 1-0 เท่านั้นนะครับในพรีเมียร์ลีกยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับยังไม่มีสถิตินะครับการเดินทางก็จากเวสต์บริดจ์ฟอร์ดนะครับมาที่แมนเชสเตอร์ 97 กิโลเมตรครับตารางคะแนนนะครับ แมนยูอยู่อันดับ 5 นะครับ 14 นัด 26 คะแนนนะครับก็ตามหลังทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์4แต้มครับแต่แข่งน้อยกว่า 2 นัดนะครับนำหน้าไบรตันนะครับ2คะแนนนะครับทางด้านของน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอยู่อันดับที่ 19 ครับ 15 นัด 13 คะแนนนะครับนัดนี้ถ้าชนะขยับขึ้นพ้นโซนอันตรายทันทีนะครับก็หมายมั่นปั้นมือครับว่านัดนี้เก็บคะแนนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับก็ต้องมาดูกันครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับชนะมา 3 นัดติดเหมือนกันเลยนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดชนะเบอร์ลี่มาในลีกคัพนะครับเบอร์ลี่ก็เป็นจ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพนะครับแมนยูก็ชนะมาได้แบบสบายเท้าครับ 2-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือนฟูลแลมชนะมา 2-1 ก่อนบอลโลกนะครับแล้วก็ทางด้านของในบ้านเนี่ยก็ชนะแอสตันวิลล่าไป 4-2 นะครับที่แพ้ 1 นัดในการไปเยือนก็ไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้มา 3-1 ชนะเรียลโซเซดาดในยูโรป้าครับชนะเวสต์แฮม 1-0 ในบ้านนะครับทางด้านของน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนัดล่าสุดไปเยือนแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับในลีกคัพนะครับเอาชนะมาได้แบบสุดมันเลยครับ 4-1 ก่อนหน้านั้นชนะคริสตัลพาเลซในบ้านครับ 1-0 ชนะสเปอร์ด้วยนะครับในบ้าน 2-0 นะครับเสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 นะครับไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดแล้วครับเกมเยือนไปแพ้อาร์เซนอล 5-0 ครับชนะลิเวอร์พูลได้ด้วยนะครับในบ้านของตัวเองนั้น 1-0 เซอร์ไพรส์ทีมใหญ่เหมือนกันนะครับทางด้านของน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับถ้าอยู่กันครบทีมนะครับ ทางด้านของแมนยูครับเกมในบ้านยังไม่แพ้ใคร 6 นัดนะครับทางด้านของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เกมเยือนเก็บชัยชนะมาได้นัดล่าสุดนะครับในพรีเมียร์ลีกยังไม่ชนะใครมา 5 นัดแล้วนะครับทางด้านของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ไปดูราคากันต่อครับ คู่นี้เปิดราคามานะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับเปิดราคามาที่ลูกครึ่งเลยนะครับแต่น้ำเนี่ยอยู่ที่-10นะครับ ก็ราคาเดียวกับเชลซีเมื่อกี้แหละครับทางด้านของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับเป็นรองอยู่ที่ลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับส่วนมากก็อยู่ที่น้ำเต็มเกือบเต็มนะครับก็ประมาณ 0.94 ถึง 1 นะครับ ทางด้านของแมนยูครับน้ำอยู่ที่ 0.93 ส่วนมากก็อยู่น้ำ-10นะครับ1-2 ครับแมนยูชนะเนี่ยอยู่ที่ 1.2 เท่า 1.3 เท่าครับเสมอกันอยู่ที่ 5.4 5.7 เท่านะครับแล้วก็ทางด้านของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ชนะนี่ขยับขึ้นนะครับอยู่ที่ 9 เท่าถึง 9.8 เท่านะครับสกอร์สูงต่ำครับขยับลงนะครับบางเว็บไซต์ครับ2ลูกครึ่งควบ3น้ำขาวนะครับก็คู่นี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นสกอร์สูงด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ของแมนยูนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับก่อนจะมาวิเคราะห์กันนะครับทางด้านของแมนยูนะครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับหลัง 4 ตัวผู้รักษาตัวเป็นดาวิดเดคอาเหมือนเดิมนะครับ4ตัวจะแปลกๆนิดนึงนะครับทางด้านซ้ายลุคชอครับด้านขวาเป็นมาลาเซียครับคู่กลางครับใช้คาซิมิโร่ยืนคู่กับทางด้านของ ลินเดเลิฟนะครับโอ้โหวันนี้กองหลังจำเป็นเลยนะครับทางด้านของคาซิมิโร่คู่กลางรับนะครับใช้คริสเตียนอิลิกเซนนะครับยืนคู่กับสกอตแม็กคอมเมเน่ ก็เป็นทางด้านของอิลิกเซนครับทำหน้าที่ขึ้นเกมนะครับในแดนกลาง แล้วก็เกมรุกครับ4ตัวนะครับวันนี้จับกานาโชมาอยู่ทางด้านซ้ายทางด้านขวาเป็นมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็มีบูโน่เฟอร์นันเดสเป็นเพลย์เมเกอร์หน้าเป้าเป็นอองโทนี่มาซิยาวนะครับ คนที่เจ็บแล้วก็ติด ทางด้านของภารกิจทีมชาติยังไม่กลับมาก็มีทางด้านของวารานครับกับมาร์ตินเนสนะครับที่ เป็นคู่ชิงกันในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็ทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับที่เหลือก็ต้องมารอดูกันนะครับทางด้านของน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนมากก็เจ็บแหละครับกองหลังแล้วก็รวมถึงตัวหลักต่างๆนะครับ วันนี้จัดมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับทางด้านของผู้รักษาตัวเป็นเฮเนซี่นะครับทางด้านขวาใช้เนโกวิลเลียนนะครับทางด้านซ้ายแฮร์รี่โทฟโลนะครับคู่กลางใช้โบลี่ยืนคู่กับวอร์เรานะครับ กลาง3ตัวครับไรอันเยสนะครับยืนกับมองกาล่านะครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของแจ็คโคแบ็กด้วยนะครับเกมรุกมีเจสซี่ลินการ์ดครับฟอร์นายเป็นอโวดิยี่นะครับแล้วก็ทางด้านขวาเป็นเบรนานจอห์นสันนะครับทางด้านของ นอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้มาในรูปแบบ 4-3-3 เป็นฟอร์ไนนะครับทางด้านของแมนยูวันนี้ใช้ เพย์เมเกอร์ 2 ตัวครับมีคริสเตียน เอริกเซนแล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับรับผิดชอบคนละโซนนะครับก็แพ็กเกมรับแล้วก็สวนกลับเกมสวนกลับของแมนยูก็มีการนาโชแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดนะครับหน้าเป้าอย่างอองโทนี่มาซิยาวความเร็วจัดจ้านทั้งหมด3ตัวนะครับเกมรุกค่อนข้างจะดุดันทีเดียวในวันนี้นะครับทางด้านของแมนยู ก็ต้องมาดูกันครับสำหรับราคาครับแมนยูที่ลูกครึ่งนะครับสกอร์สูงน่าจะอยู่ที่ลูก2ลูกครึ่งควบ3น่าจะพอเป็นไปได้นะครับในราคาที่น้ำขาวทางด้านของแมนยูครับลูกครึ่งผ่านหรือไม่นะครับ1ลูกน่าจะมีแน่ๆลุ้นกันที่เม็ดที่2เม็ดที่3แหละครับสำหรับแมนยูถ้ายิงเร็วนะครับใช้โอกาสไม่เปลืองก็น่าจะปรับตัวได้ครับหลังจากที่เสียทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดครับในช่วงบอลโลกนะครับให้กับเอา นาเซอร์นะครับในซาอุดิอาระเบียเลยนะครับ โรนัลโดก็ได้ถึงปีละ700ล้านนะครับโอ้โหค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ทางด้านของแมนยูนะครับต่อที่ลูกครึ่งครับน่าจะผ่านได้นะครับสำหรับ2คู่ของพรีเมียร์ลีกนะครับที่คู่ที่3ครับไปกันที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ เรดดิ้งครับวันนี้เจอกับทางด้านของสวอนซีนะครับเที่ยงคืน15นาทีที่ ซีเล็กคาร์ลิสซิ่งสเตเดียมนะครับอุณหภูมิ8องศามีพยากรณ์อากาศฝนจะตกด้วยเสมอกันนะครับในสื่อต่างประเทศที่เป็นมุมมองที่ออกมานะครับ ทางด้านของสื่อต่างประเทศก็ให้เสมอกันที่1-1นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันมา6ครั้งหลังนะครับเสมอกันซะส่วนมากนะครับแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับสวอนซีชนะ2ครับเรดดิ้งชนะ1ครั้งนะครับเสมอกัน3ครั้งล่าสุดก็เป็นสวอนซีนะครับชนะถึง 3-2 ที่เหลือเนี่ยเสมอกัน 4-4 ในบ้านของเรดดิ้งแล้วก็เรดดิ้งชนะ 3-2 นะครับชนะเยอะสุดเนี่ยก็เป็นสวอนซีนะครับชนะที่ 3-0 ในเกมเยือนนะครับที่เหลือก็เสมอกัน 2-2 แล้วก็ 0-0 การเดินทางก็ค่อนข้างไกลนะครับสำหรับวันนี้ครับแล้วก็ลำบากทีเดียวนะครับจากสวอนซีมาที่ไฮวีคอมนะครับ200กับอีก6กิโลเมตรเลยทีเดียวเดินทางเกือบ4ชั่วโมงถึง5ชั่วโมงเลยนะครับในการเดินทางวันนี้อันดับติดกันครับในแชมเปี้ยนชิพนะครับตารางคะแนนสวอนซีอยู่อันดับ14 23นัด32คะแนนเท่ากับเรดดิ้งที่อยู่อันดับที่15นะครับ23นัด32คะแนนเช่นเดียวกันต่างแค่ประตูได้เสียนะครับเรดดิ้งลบอยู่7สวอนซีลบอยู่2ลูกนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ เรดดิ้งเหมือนจะดูดีกว่านะครับแต่แพ้3นัดจาก6นัดนะครับชนะ2นัดชนะโคเวนทรีนะครับชนะเฮาซิตี้นะครับ 1-0 2-1 นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนเบอร์มิงแฮมแพ้ 3-2 นะครับ แพ้เนี่ยก็แพ้ให้กับวัตฟอร์ดเกมเยือนนะครับแพ้เปรสตันนอตเอนเสมอกับลูตันทาวน์นะครับทางด้านของซอนซี6นัดหลังยังไม่ชนะใครนะครับ ทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอนะครับเสมอ4นัดจาก6นัดที่ลงสนามไปแพ้2นัดนัดล่าสุดเสมอโคเวนทรีนะครับ 3-3 แพ้นอริชครับ 1-0 ในบ้านนะครับเสมอฮัดเดอร์ฟิลด์เสมอเบอร์มิงแฮมเสมอวีแกนนะครับแล้วก็แพ้เปรสตันนอตเอนนะครับทางด้านของสวอนซีเกมเยือนนี่ก็หนักไปทางด้านของการเสมอนะครับทางด้านของสวอนซี ไปดูทางด้านของราคากันต่อเลยนะครับสำหรับแชมเปี้ยนชิพเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในวันนี้ครับเปิดราคามานะครับทางด้านของ Reading เจ้าบ้านนะครับมุมมองของ Asian Handicap ถือว่าไม่ได้เปรียบนะครับอยู่ที่ เสมอน้ำขาวแล้วก็ขยับขึ้นด้วยนะครับเหลือน้ำลบน้ำบวก10นะครับ ทางด้านของสวอนซีเป็นน้ำบวก10นะครับทางด้านของ Reading น้ำ 2-1 นะครับ ก็ค่อนข้างจะ โมเมนตัมเนี่ยเอ็นเอียงมาทางด้านของสวอนซีชัดเจนเลยนะครับบางเว็บไซต์เนี่ยขยับราคาให้สวอนซีมาต่อที่ปปเลยนะครับ ต่อที่ปปน้ำเต็มนะครับทางด้านของ1-2ครับ เจ้าบ้านชนะขยับขึ้นนะครับจาก 2.4 2.5 ขยับไปเป็น 2.6 2.8 มากสุดใน3เท่าเลยนะครับเสมอกันอยู่ที่เดิมครับ 3.15 3.25 3.1 นะครับทางด้านของสวอนซีชนะนะครับขยับลงจาก 2.6 ขยับลงเหลือ 2.3 2.4 นะครับสกอร์สูงต่ำครับ2ลูก ควบ2ลูกครึ่งนะครับน้ำลบ10คู่นี้ก็อาจจะเป็นสกอร์สูงด้วยซ้ำนะครับแล้วก็โมเมนตัมชัดเจนครับตามราคาเนี่ยอยู่ที่สวอนซีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ไหลตามราคาไปครับราคาอยู่ที่ น้ำขาวแหละครับ นะให้เล่นที่เสมอน้ำขาวครับสำหรับสวอนซีนะครับให้เชียร์ที่สวอนซีน้ำขาวนะครับแต่ถ้าราคาปปน้ำลบ10หรือน้ำลบ5เนี่ยค่อนข้างจะแพงไปนะครับให้ต่อที่สวอนซีครับราคาเสมอขาวครับ คู่นี้นะครับแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับแล้วก็คู่ท้ายของค่ำคืนนี้ครับ1ทีมลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับในแชมเปี้ยนชิพนะครับเบอร์ลี่ครับจ่าฝูงณขณะนี้ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบอร์มิงแฮมซิตี้ตี 3ตรงนะครับที่เทิร์ฟมอร์นะครับอุณหภูมิ6องศา ฝนจะตกด้วยนะครับพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับทางด้านของสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่ 2-2 นะครับ ผลงานล่าสุดที่พบกันมานะครับ6ครั้งหลังเสมอกันซะ3นะครับเบอร์ลี่ชนะ2เบอร์มิงแฮมชนะ1ครั้ง นัดล่าสุดก็เสมอกันในบ้านของเบอร์มิงแฮม 1-1 ก่อนหน้านั้นเบอร์ลี่บุกไปชนะ 2-1 ที่เหลือก็เสมอกันทั้งบ้านเบอร์ลี่แล้วก็บ้านเบอร์มิงแฮมนะครับ 2-2 3-3 เบอร์ลี่ชนะมากสุดนะครับ 3-0 แล้วก็เป็นทางด้านของเบอร์มิงแฮมซิตี้เคยมาเยือนแล้วก็ชนะไปได้ 2-1 ในปี 2013 นะครับทางด้านของการเดินทางวันนี้จากเบอร์มิงแฮมมาที่เบิร์นสลีย์นะครับ149 กิโลเมตรก็ไกลเช่นเดียวกันนะครับตารางคะแนนทางด้านของเบิร์นลี่ครับ23 นัด 47 คะแนนเท่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับประตูได้เสียบวกอยู่ 22 ลูกทางด้านของเบอร์มิงแฮมอยู่อันดับที่ 13 ครับ23 นัด 32 คะแนนนะครับเบียดบี้กับเวสต์แฮมแล้วก็สวอนซีด้วยนะครับอีกทีมหนึ่งก็เป็นทางด้านของเรดดิ้งนะครับก็อยู่กลางตารางนะครับ อยู่อันดับที่ 13 นะครับประตูได้เสียบวกอยู่ 4 ลูกทางด้านของผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับใน เบิร์นลีย์ก่อนนะครับไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แพ้มาในลีกคัพนะครับ 2-0 ที่เหลือในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยชนะมิดเดิลสโบร 3-1 ในบ้านนะครับไปเยือน QPR ชนะได้ 3-0 ชนะแบล็กเบิร์น 3-0 ชนะคลาวสลีย์ทาวน์ในลีกคัพครับ 3-1 แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ 5-2 เลยนะครับ ทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับ 6 นัดหลังเนี่ยชนะ 2 นัดนะครับเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัด นัดล่าสุดชนะเรดดิ้งได้นะครับ 3-2 ก่อนหน้านั้นเสมอแบ็กพูลครับ 0-0 แพ้ซันเดอร์แลนด์ครับคาบ้านนะครับ 2-1 เสมอสวอนซีในนัดแรก เสมอสวอนซีนะครับไม่ใช่นัดแรกที่เจอกันนะครับเสมอสวอนซีนะครับ 2-2 ชนะสต็อกซิตี้ 2-1 แล้วก็เสมอกับมิลวอลครับ 0-0 นะครับทางด้านของเบอร์มิงแฮมก็ ฟอร์มค่อนข้างจะดีครับสำหรับทีมที่อยู่กลางตารางครับทางด้านของเกมในบ้านของเบอร์ลี่เนี่ยเก็บชนะมาได้ถึง 6 นัดติดแล้วนะครับ แล้วก็เสียประตูน้อยมากนะครับทางด้านของเบอร์ลี่ยิงได้มหาศาลยิงไม่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ 2.5 ลูกเลยนะครับทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับเกมเยือนมีแพ้อยู่ 2 นัดจาก 6 นัดที่ลงสนามไปนะครับก็ไปดูราคาต่อครับสำหรับคู่นี้ครับ เปิดราคามาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเบิร์นสลีย์จ่าฝูงนะครับที่เปิดราคาที่ 1 ลูกเต็มก่อนที่จะไหลลงมาที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับ สำหรับทางด้านของเบิร์นสลีย์เบอร์มิงแฮมอยู่ที่น้ำเต็มนะครับครึ่งควบลูก ก็ราคาสมเหตุสมผลครับไม่ถือกับว่าแพงมากมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็ทางด้านของ1-2 ครับ เบิร์นสลีย์ครับราคาขยับขึ้นนะครับจาก 1.5 ไปที่ 1.6 เท่าราคาเสมอกันขยับลงนะครับจาก 3.9 เหลือ 3.55 ทางด้านของเบอร์มิงแฮมชนะนะครับขยับลงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก็ขยับลงที่ 1 เท่าเลยนะครับ ส่วนมากที่เหลือก็อยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.4 เท่าสกอร์สูงต่ำคู่นี้ครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับราคาล่าสุดน้ำขาวนะครับ คู่นี้เจอกันทีไรก็ ออกไปทางด้านของสกอร์สูงนะครับยิงกันได้ทุกนัดนะครับไม่ต่ำกว่า3ลูกนะค่าเฉลี่ย คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับหลังจากที่เบิร์นสลีย์นะครับ แพ้มานัดล่าสุดเนี่ยนัดนี้เนี่ยต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย1คะแนนนะครับเพื่อที่จะหนี เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ได้ถือว่าได้รับโอกาสนะครับเล่นในบ้านนะครับก็ต้องหมายมั่นปั้นมือนะครับว่าวันนี้จะเก็บ3แต้มให้ได้ในบ้านนะครับสำหรับทางด้านของเบิร์นสลีย์แต่ก็เป็นงานไม่ง่ายเลยนะครับที่เจอเบอร์มิงแฮมในวันนี้ หลังจากที่ดูฟอร์มมาเป็นพักๆช่วงๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจทีเดียวนะครับสำหรับฟอร์มของเบิร์นสลีย์นะครับสปีดบอลค่อนข้างจะเร็วนะครับแล้วก็ปีกซ้ายขวานะครับ สุดเส้นแล้วโยนแล้วก็มีตัวโหม่งเข้าฮอส หลายคนนะครับทางด้านของเบอร์ลี่เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เกมบุกเกมรุกอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับให้ต่อที่เบิร์นสลีย์ครับราคาครึ่งควบลูกครับ ไม่หูแหว่งก็กินเต็มแหละครับสำหรับคู่นี้ลุ้นกันที่เม็ดที่2ครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด4คู่นะครับกับเหลาร้อยหลาวันนี้นะครับเดี๋ยวทบทวนให้อีกทีนึงนะครับคู่แรกนะครับ เชลซีกับทางด้านของบอร์นมัธนะครับเชลซีแพ้มา3นัดติดแล้วนัดนี้ก็ต้องเอาชนะให้ได้นะครับลูกครึ่งสำหรับราคานี้เชลซีน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่ลูกครึ่งครับราคาเชลซีครับต่อที่ลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับคู่2แมนยูนะครับการของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงมากครับแต่ต่อขาดทีเดียวในราคาที่ลูกครึ่ง-10นะครับ ก็ให้ต่อที่แมนยูครับคู่ที่2ลูกครึ่ง-10นะครับเหตุผลก็ไปดูทางด้านของต้นคลิปได้ถึงแม้ว่าแมนยูจะจัดตัวผู้เล่นลงสนามก็จะแปลกนิดนึงนะครับแต่วันนี้น่าจะเอาอยู่นะครับเกมรุกค่อนข้างจะดุดันทีเดียวที่จัดมาสำหรับเทนฮากครับ คู่ที่3ครับเรดดิ้งกับซอนซีนะครับโมเมนตัมเอ็นเอียงไปทางด้านของทีมเยือนมากกว่าชัดเจนนะครับ เรดดิ้งไม่ต่อเลยนะครับถือว่าไม่ได้เปรียบเลยนะครับที่เล่นในบ้านเพราะฉะนั้นคู่นี้ ให้ต่อที่หานขาวเลยครับสวอนซีครับต่อที่ราคาเสมอขาวครับคู่สุดท้ายครับจ่าฝูงเบิร์นสลีย์ครับเจอกับเบอร์มิงแฮมนะครับราคาครึ่งควบลูกสำหรับจ่าฝูงในวันนี้ถือว่าสมเหตุสมผลครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่เบิร์นสลีย์นะครับราคาครึ่งควบลูกครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด4คู่กับเรานะครับเหลาร้อยหลาวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับมีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันเช่นเดียวกันกับ YouTube Channel ของเรานะครับช่องทางของ LINE แอดนะครับแอดมากันได้นะครับใน @ ครับ 100RA นะครับ LINE แอดของเรานะครับร้อยหลานะครับ100RA ครับมี at sign อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับแอดมาทักทายกันได้ครับมีทีเด็ดทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ